แม่เนื้อทองเรื่องสั้น ภูมิใจเสนอ เย็นใจ แต่งโดยเจ้าหญิงเป็ด บิดาของเย็นใจเป็นเจ้าของบริษัทกำจัดแมลง ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ เย็นใจจะลงพื้นที่มายังบ้านของลูกค้าพร้อมกับบิดาของเธอเสมอ วันนี้บิดาพาเธอมายังบ้านทรงไทยหลังเล็กกลางสวน เมื่อมาถึง เจ้าของบ้านก็รอทั้งสองอยู่แล้ว เนี่ยน้อง มีทั้งต่อทั้งหมาล่า เจ้าของบ้านชี้ให้ทั้งสองดูรังต่อขนาดใหญ่ที่ทำรังอยู่ตรงชายคาหน้าบ้าน และก้อนดินเหนียวก้อนเท่ากำปั้นที่โซฟาไม้สัก ลูกจัดการรังหมาล่าไปก็แล้วกัน เดี๋ยวพ่อจัดการรังต่อเอง ค่ะพ่อ หลังเสร็จงานในส่วนของเธอ เย็นใจรู้สึกคอแห้งและกระหายน้ำ เมื่อพ่อของเธอเห็นว่าเธอกำลังจะดื่มน้ำ ก็ตำหนิเธอว่า พ่อบอกกี่ครั้งกี่หนแล้ว ว่าหลังทำงานเสร็จ ถ้ายังไม่ได้อาบน้ำชำระล้างร่างกาย อย่าได้กินอะไรเป็นอันขาด เพราะสารพิษจะเข้าสู่ร่างกาย พูดยังไม่ทันขาดคำ เย็นใจก็ล้มลงหมดสติ เมื่อฟื้นขึ้น หมาล่าตัวหนึ่งบินตรงมาที่เธอ น้องสาว มีแฟนยังจ๊ะ หมาล่าพูดได้ ฉันต้องฝันไปแล้วแน่ๆ น้องสาวนี่ตลกดีนะ น้องก็เป็นหมาล่า พี่ก็เป็นหมาล่า เราถึงคุยกันรู้เรื่องไงจ๊ะ แล้วตกลงจีบได้เปล่า แกพูดเพ้อเจ้ออะไรน่ะ ก็เห็นเห็นอยู่ว่าฉันเป็นคน น้องนี่ท่าจะเพี้ยน ไปดีกว่า แล้วหมาล่าอีกตัวก็บินเข้ามา เธอหิวไหม ไปหาอะไรกินกัน นี่มันเพลี้ยแป้งนี่นา เธอกินของพวกนี้เหรอ ใช่ น่ากินเหมือนกันนะ ฉันชอบเธอนะ เราพอจะจับคู่กันได้ไหม อย่างน้อยเธอก็ดีกับเราในโลกของแมลงนี่ ถ้าเธอทำใจได้ว่าวันหนึ่งเราต้องกลับไปเป็นคน ก็โอเค แล้วทั้งคู่ก็ช่วยกันขนดินเหนียว ทีละเล็กทีละน้อย ค่อยๆสร้างรังอย่างมานะและตั้งใจ จนเป็นเหมือนห้องเล็กๆ สามห้อง เย็นใจเข้าไปวางไข่ แล้วสติของเธอก็ดับวูบลง เย็นใจ ลูกฟื้นแล้ว พยาบาลครับ ลูกผมฟื้นแล้ว ลูกรู้ตัวไหม ว่าลูกหลับไปต้องเก้าสิบวัน และอยากโตเต็มวัย จนถึงแพร่พันธุ์ได้ของหมาล่า เย็นใจพูดกับตัวเอง หลังออกจากโรงพยาบาล เธอก็ไม่ได้ไปช่วยผู้เป็นพ่อทำงานอีกเลย ซ้ำเธอยังขอให้พ่อขายกิจการ และหลังเรียนจบ เธอได้ทำงานเป็นเซลส์ขายรถ หาเงินเลี้ยงดูพ่อ และไม่แม้แม้แต่ตบยุง